ครับวันนี้ก็มายามเบ็ดระแวงกันนะครับผม ลงไว้ แถวนี้ลงไว้2ตับนะครับ นี่ครับอากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับวันนี้ มาดูครับว่าจะได้ปลาอะไรครับวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะครับ เราลงกลางทุ่งนานะครับผม ก่อนจะเป็นเขื่อนก็เป็นนาเก่าครับแถวนี้ น้ำก็ไม่ลึกมากนะครับ ประมาณ2 วาครับผม น้ำก็ขึ้นเรื่อยๆครับช่วงนี้ เจอแล้วครับผม เจอปลาแล้วครับ ดึงนะครับ ปลาอะไรครับ ปลากดครับ โอ้โหไซส์ใหญ่เลยนะครับตัวนี้ ครับปลากดเหลืองครับ ไซส์โลกว่าเลยนะครับตัวนี้ โล7โล8นะครับตัวนี้ครับ นี่ครับโอ้โห ใหญ่ๆอวบๆเลยนะครับ ดูต่อครับผม จะมีอีกไหม น้ำก็ขึ้นเร็วนะครับวันละเป็น10 เซนครับช่วงนี้ จะมีปลานะครับ เจออีกตัวนึงแล้วครับผม จะเป็นปลากดเหลืองครับโอ้โหตัวนี้ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ครับ นี่ครับตัวนี้น่าจะได้2 โลนะครับ2 โลกว่าๆครับตัวนี้ โอ้โหเนี่ยครับ ตัวใหญ่อ้วนเลยนะครับ เป็นปลากดเหลืองนะครับผม เวลาน้ำขึ้นปลาก็จะขึ้นมานะครับน้ำไม่ลึกมากนะครับแถวนี้ เกาะค้างครับ2 ตัวครับ สองตัวนะครับโดนใต้คางเลยครับ ใต้ท้องอีกตัวหนึ่งนะครับผม ปลากดเหลืองนี่หนังจะเหนียวนะครับ เบ็ดก็เงี้ยงจะใหญ่ครับจะแกะยากนิดนึง โดนใต้ท้องเลยนะครับโอ้โหตัวนี้อ้วนมากครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ ปลาก็ไม่ค่อยติดนะครับช่วงนี้ ปลาขาว ก็ขึ้นเป็นที่ๆนะครับ นี่ครับโอ้โห อ้วนเลยครับตัวนี้ ดูต่อครับผม จะมีอีกตัวไหมครับ ไม่เจอปลาขาวเลยนะครับ โอ้สุดแล้วครับ เดี๋ยวมาดูผลงานนะครับผม มาดูผลงานของเราครับ นี่นะครับสองตัวน่าจะ4 โลได้ครับ ไซส์บิ๊กๆเลยนะครับปลากดเหลืองครับ